ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการใช้ ตัวโปรแกรมที่เป็นโค้ดภาษา C นะครับ ก็หลังจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เราใช้ คำสั่งตรงที่เป็นบล็อกตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะขออนุญาต โค้ดตรงนี้ทั้งหมดนี้ก่อนนะครับเผื่อที่เราเปลี่ยนเป็นบล็อกเนี่ยมันจะหายเห็นไหมครับ มันจะถามว่า เราเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นบล็อกไหมนะครับนะครับพอเป็นบล็อก <coughs> มันก็ จะหายไปนะครับ อ่าจริงๆใช้เป็นบล็อกก็ได้นะครับ แต่ว่าเราเราจำเป็นต้องเรียนรู้ในการใช้ตัวโค้ดภาษา C ด้วยนะครับ อ่านี่ครับถ้าเป็นบล็อก ก็จะมีให้เราเลือกนะครับ input นะครับ control เหมือนเดิมนะครับ แต่วันนี้เราจะมาในรูปแบบของ text นะครับ หรือว่าที่เป็นโค้ดโปรแกรมอย่างเดียวเนี่ยเห็นไหมครับ ระหว่าง text นะครับ หรือว่าโค้ดโปรแกรมเนี่ย มันก็จะมีการทำงานคล้ายๆกับ ตัวที่เป็นบล็อกอ่านี่ครับดูนะครับ ตรงนี้บล็อกเห็นไหมครับ ที่เราทำสัปดาห์ที่แล้วนะครับ มันจะเป็น อ่าไฟกระพริบใช่ไหมครับ บอกว่า set อ่า แอล อี ดี ขาใดขาหนึ่งที่คุณตั้งหรือว่าต่อไว้นะครับ แล้วก็ ให้มันติดแล้วก็ให้มันติดนานเท่าไหร่ก็คือตัวเวลานี้นะครับ แล้วก็ให้มันดับ ดับเวลาเท่าไหร่อ่าทีนี้มาดูที่เป็นตัว ของโปรแกรมว่าเป็น text นะครับ อ่า ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ เหมือนกับ ตัวเนี้ยคือตัวเดียวกับตัวบล็อกเมื่อกี้เลยนะครับ เดี๋ยวอ่าผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ตัวนี้ตรง void setup นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวโปรแกรมหลักนะครับ ที่จะเรียกใช้งานขานะครับ จะทำงานเมื่อ เมื่อป้อนไฟหรือว่ากด play หรือว่ากด start simulation ตรงนี้นะครับ ครั้งเดียวนะครับ ตรงนี้บอกว่า pin mode สิบสาม output ก็คือหมายความว่า ขา pin หรือว่าขา สิบสาม ตรงเนี้ย กำหนดให้เป็น output นะครับ ตรง void loop นะครับ คือ รายละเอียดของการทำงานของตัวขา สิบสาม ที่เราเรียกมาตั้งแต่แรกตรงนี้นะครับ ตัวอย่างเช่น เขาบอกว่า digital write สิบสาม high หมายถึง ให้เขียนนะครับ ตรงนี้คำว่า write มาจากคำว่าเขียนนะครับ ขาดิจิตอลที่ขา สิบสาม เนี่ย ให้เขียนเป็น high ก็คือ ให้ป้อนไฟไปที่ขา สิบสาม เนี่ย ห้า โวลต์นั่นเองนะครับ delay หนึ่งพัน ก็คือหมายถึง ให้รอนะครับ หนึ่ง วินาทีนั่นเอง หนึ่ง หนึ่งพัน นะครับ millisecond นะครับ เป็นภาษาแต่ ในเวลาของเราก็คือ หนึ่ง วินาทีนะครับ หลังจาก หนึ่ง วินาทีผ่านไปเนี่ยครับ เขาจะบอกว่า Digital Write สิบสาม low ก็คือ ให้ขา สิบสาม เนี่ย เปลี่ยนเป็น ศูนย์ หรือว่า ศูนย์ โวลต์นะครับ แล้วก็รออีก หนึ่ง วิ แล้วก็จะวนกลับไปที่ Digital Write High อีก หนึ่ง รอบนะครับ ตรงนี้เนาะ อ่ะ ตรงนี้ อ่าเดี๋ยวจะลองกด play นะครับ นี่ นี่คือตัวโปรแกรมนี้ครับ แต่วันนี้เราจะดูศึกษาจากโปรแกรมนี้ครับ แต่ว่าเราจะเพิ่มการใช้งานฟังก์ชันให้ ให้ มันซับซ้อนขึ้นไปอีกลำดับขั้นหนึ่งนะครับตัวอย่างโปรแกรมที่ อาจารย์ได้เตรียมไว้เนาะนี่ครับ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเนี่ยครับหนึ่งหน้านี้เนาะ อ่าเดี๋ยวจะอธิบายนะครับ วันนี้เราจะเพิ่ม ฟังก์ชันนะครับ เข้าไปหนึ่งฟังก์ชัน การใช้งานคือฟังก์ชัน if นะครับ คือการกำหนดเงื่อนไข การกำหนดเงื่อนไขนะครับ กำหนดเงื่อนไข ของการทำงานนั่นเอง อันนี้ ก็คือเป็นการกำหนดเงื่อนไขว่า หลอดไฟเนี่ยจะทำงานก็ต่อเมื่อเรากดสวิตช์นี้เท่านั้นนะครับ ถ้าเราไม่กดมันจะไม่ทำงานนะครับ เหมือนกับสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมครับ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมัน พอเรากดปุ๊บเนี่ยวงจรมันก็จะทำงานตามที่เรา กำหนดหรือว่าโปรแกรมไว้นั่นเอง แต่ตรงนี้เนี่ยมันจะไม่ทำงาน จนกว่าเราจะกดสวิตช์นะครับ มันถึงจะทำงานตามที่เราเขียนโปรแกรมไว้อ่าการต่อสวิตช์นะครับ นี่เดี๋ยวมาดูนะครับ การต่อสวิตช์มี สอง รูปแบบนะครับ ก็คือแบบ pull up กับ pull down เรียกสั้นๆนะครับนี่ ถ้าจะเอาเต็มๆก็คือ pull up resistor circuit กับ pull up อ่า pull down resistor circuit นะครับ ฝั่งซ้ายมือเป็น pull up resistor circuit ก็คือ หมายถึงว่าเนี่ยครับ ถ้าเราดูจาก วงจรนะครับ MCU นี่คือมาจาก microcontroller นะครับ อ่า microcontroller ต่อกับตัวต้านทาน สี่จุดเจ็ด เค ลองดูนะครับ วี ซี ซี ก็คือไฟ ดูอันแรกนะครับ วี ซี ซี สี่จุดเจ็ด เค แล้วก็มานี่ มาหาตัว microcontroller แสดงว่าวงจรเนี้ยถ้าเราไม่กดสวิตช์นะครับ มันจะมีไฟ ห้า โวลต์ หรือว่า high เนี่ยไปเข้าหา microcontroller เราก็จะไปเขียนรับนะครับว่า ให้มันรับ high หรือ low ก่อนนะครับ ให้มันทำงานที่ไหน ตัวนี้เนี่ยเวลากดปั๊บนี่เห็นไหมครับกาวจะต่อตรงกับ microcontroller แสดงว่าถ้ากดแล้วสวิตช์จะเป็นศูนย์ปกติมันจะเป็น ห้า โวลต์นะครับ หรือว่าเป็น logic เรียกว่า หนึ่ง นั่นเอง ในภาษาดิจิตอลเนาะ high กับ low ส่วน ตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ วี ซี ซี ลงมาแล้วก็ มีเจอสวิตช์นะครับ ผ่านสวิตช์เสร็จปั๊บเข้าไมโครคอนโทรลเลอร์แล้วก็ระหว่าง ground กับ ไมโครคอนโทรลเลอร์เนี่ยจะมีตัวต้านทาน สี่ เจ็ด เค เนี่ยกั้นไว้หมายหมายความว่าตัวนี้นะครับถ้าเราไม่กดสวิตช์มันจะเป็นศูนย์หรือว่า low นะครับ แล้วก็พอเรากดปั๊บเห็นไหมครับพอเรากดสวิตช์ปั๊บสวิตช์ก็จะต่อตรงไฟเนี่ยห้าโวลต์ วี ซี เนี่ยเข้าไมโครคอนโทรลเลอร์ แสดงว่าเวลากดเนี่ยมันจะได้ไฟ ห้า โวลต์หรือว่าไฟบวก หรือว่า logic high นั่นเองนะครับ เราเรียนวิชาดิจิตอลมาแล้วเนาะคำว่า logic high logic low น่าจะเข้าใจนะครับ อ่ะสวิตช์ที่อาจารย์ต่อนี้ เป็นสวิตช์ตัวนี้นะครับ สวิตช์ pull down resistor นะครับ เวลากดแล้วจะได้ logic หนึ่งนั่นเองนะครับ ดูนะครับ สี่ เจ็ด เค มาเจอ ground เห็นไหมครับ นี่ แล้วก็ อ่า อีกฝั่งหนึ่งของสวิตช์ก็ไปต่อกับไฟบวกนี่นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ระหว่าง สี่จุดเจ็ด เค กับสวิตช์ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ก็คือจุดนี้เอง สี่จุดเจ็ด เค กับสวิตช์ไปหาไมโครคอนโทรลเลอร์นี่ไล่ดูนะครับ ตรงนี้ สี่ เจ็ด เค ไปหาไมโครคอนโทรลเลอร์นี่ผมเข้าขาสองอ่าทีนี้ในรูปของวงจรนะครับ อ่าใช้ขาออกอะไรบ้าง ผมใช้ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด นะครับ หรือว่า สี่ สอง สาม เอง ต่อมาหาตัว แอล อี ดี ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ เสร็จ หลังจากนั้น แล้วก็มาเขียนของอ่าเขียนโปรแกรมเนาะ การต่อวงจรเราเข้าใจแล้วนะครับ สามารถใช้วงจรเดิมของสัปดาห์ที่แล้วได้นะครับ แล้วก็มาเพิ่มสวิตช์เอาเข้าไปนะครับ ชุดสวิตช์เข้าไปเนาะอ่ะทีนี้มาดูในตัวของโปรแกรมนะครับ text ของที่อาจารย์เตรียมไว้เนาะนี่อาจารย์บอกว่า constant int button pin สอง นี่ตรงนี้หมายความว่า con นี่มันมาจากคำว่า constant นะครับ หรือว่าค่าคงที่อ่าเพิ่ม int นี่มาจากคำว่าเพิ่มนะครับอ่ามันจะแปลให้แต่ละบรรทัดนะครับเนาะเพื่อความเข้าใจนะครับ constant int ว่าเพิ่มนะครับ ขาที่สองเนี่ยเป็นให้เป็นสวิตช์เนี่ยเขาบอกว่า button pin button ก็คือตัวกดนะครับ pin สอง ตัวนี้เป็นเพียงชื่อนะครับ เราจะใช้เป็นสวิตช์หนึ่งก็ได้สวิตช์สองก็ได้นะครับ ต่อไปเป็น int เหมือนกันนะครับ constant int แอล อี ดี pin หนึ่ง pin สอง pin สาม นะครับ ตามลำดับเนาะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นี่ แล้วก็อาจารย์เพิ่มตรงนี้นะครับ บอกว่า int button state ศูนย์อ่าให้มันเริ่มต้น ให้ status มันเป็นศูนย์อ่าก่อนนะนะครับ หรือว่าศูนย์ตลอดนะครับ ถ้ามันไม่เกิดอะไรขึ้น ตรงนี้หมายความว่าถ้ามาไม่กดใดๆเนี่ย ขาที่สองจะได้รับศูนย์นั่นเองอ่าทีนี้ตรง void setup มาดูนะครับ void setup เนี่ยจะบอกว่าไอ แอล อี ดี หรือว่าไอไอขาต่างๆที่เราเรียกมาเมื่อกี้เนี่ยให้มันเป็นอะไร ตรงนี้เราปกเปรียบเสมือนเราเรียกคนมานะครับว่าอ่านายหนึ่งนายสองนายสามมานี่ก่อน ตรง void setup นะครับ เราก็จะบอกว่านายเนี่ยที่เราเรียกมาเนี่ยเราจะให้เขาเป็นอะไร ตรงนี้อาจารย์ว่าเป็น output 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 นะครับสิบ หนึ่ง สอง สามเนี่ย ต่อไปตรงนี้นะครับเป็น input ก็คือตัว button pin เพราะว่ามันจะรับค่าสวิตช์นั่นเองอ่าทีนี้มาดูฟังก์ชันของ void loop นะครับ การทำงานของมันอ่าฟังก์ชัน if นั่นเอง นี่อาจารย์บอกว่า button state อ่าสถานะของตัว button หรือว่าตัวสวิตช์นะ ให้บอกว่า digital read button pin อ่าหมายความว่า R E A D ตัวนี้คืออ่านนะครับ สถานะของสวิตช์นะครับ ให้อ่านจากขาดิจิตอลตรงขา button pin ก็คือขาสองให้อ่านค่าจากขาสองนะที่ได้รับจากขาสองนั่นเอง อ่านค่าได้ที่ได้รับจากขาดิจิตอลขาที่สองนะครับ แล้วอ่าบอกว่า if เมื่ออ่าหรือถ้านะครับ if ถ้า button state เท่ากับเท่ากับเนี่ยนะครับเครื่องหมายเท่ากับเท่ากับ ถ้า button state มีค่าเท่ากับ high หรือว่า ห้า โวลต์เดี๋ยวอาจารย์จะเพิ่มตัวอุปกรณ์เข้าไปนะครับ high หรือว่า ห้า โวลต์เนี่ย ให้ทำงานตามเงื่อนไขด้านล่างที่เขียนไปก็คือ นี่ก็คือเป็นโปรแกรมไฟกระพริบธรรมดาเหมือนสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็คือ digital write pin หนึ่งติดรอ ศูนย์จุดสอง วินาทีนะครับ อาจารย์กำหนดไว้เพราะว่ามันจะได้ไม่เสียเวลาเนาะจากนั้นก็ แอล อี ดี ที่สองติด จากนั้นก็ แอล อี ดี ที่สามติดเท่าๆกันนะครับ ก็คือสอง ศูนย์จุดสอง วินาทีนั่นเอง ถ้า else นะครับ ถ้าไม่ตรงตามเงื่อนไขด้านบน ก็ให้ทั้งหมดเนี่ยดับไปเลยนะครับ ตรงนี้เนาะโอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองกันนะครับ อาจจะขอเก็บตรงนี้มาก่อนนะครับเนาะเอาตัววัดแรงดันออกมา เดี๋ยวจะเรามาลองวัดนะครับ ว่าเวลากดเนี่ยเราจะได้อะไรจากตัวสวิตช์ตัวนี้นะครับอ่าเราก็จะต่อตรงนี้ ไปเทียบกับ ground อ่าปรับให้มันสวยงามนิดหนึ่งนะครับ เราเอาสวิตช์จากตรงนี้ใช่ไหมครับ เราก็จะต่อสวิตช์ตรงนี้ สักครู่นะครับอ่าตรงนี้เลือกนะครับ A B R คุณจะวัดอะไร วัดกระแส วัดแรงดัน วัดความต้านทาน ตัวนี้อาจารย์เลือกให้มันวัดเป็นแรงดันนะครับอ่าเดี๋ยวลองกด play ดู กด play ปั๊บ นี่ครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลอดไฟไม่ติดนะครับ เดี๋ยวจะกดสวิตช์นะครับ ลองดูนะครับ อาจารย์กดสวิตช์นี่เห็นไหมครับ กดครั้งเดียว จะเห็นว่าหลอดไฟเนี่ยมันวิ่งตามลำดับนะครับ หลอดที่หนึ่งหลอดที่สองสามจากซ้ายไปขวา เห็นไหมครับ อ่า มันไวไป อ่า เดี๋ยวลองลองแก้โค้ดนะครับ อ่า จะแก้เป็นสักห้าร้อยอ่าห้าร้อยคือ ศูนย์จุดห้า วินาทีเอง ก็จะช้าลงไปนิดหนึ่งนะครับ เก็บโค้ดก่อน อ่ะเล่น อ่ะ ระหว่างที่กดเนี่ย ลองสังเกตดูนะครับ ตัววัดแรงดันเนาะ มันจะขึ้น ห้า โวลต์นะครับ ดู นี่ครับ เห็นครับ แล้วก็วงจรก็จะทำงาน นี่เห็นไหมครับอ่ามันก็จะทำงานตาม ที่เราเขียนตัวโค้ดไว้เนาะ ตรงนี้นะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวก็ จะทิ้ง ตัวอย่างนะครับให้กับพวกเราได้ศึกษานะครับแล้วก็เดี๋ยวให้เขียนโปรแกรม กำหนดการทำงานของโปรแกรมของวงจรเราเนี่ยตามที่ อาจารย์จะมอบหมายให้นะครับก็ให้พวกเราศึกษาจากคลิปวิดีโอนี้ก่อนนะครับ ดูตรงไหนไม่เข้าใจก็ดูซ้ำได้หลายๆรอบนะครับโอเค ก็วันนี้ก็ขออนุญาตนะครับเนาะสวัสดีครับ